ดีค่ะเรามาพบกันในช่อง Mr. Tong นะคะ วันนี้ Mr. Tong พามาอยู่กับตัวนี้คือมอเตอร์ปั๊มลม oil free ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ใครอยากรู้วิธีลองแล้วก็วิธีถอดว่าถอดยากถอดง่ายแค่ไหนเข้าไปในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือไม่ก็กดไปที่ตัว i ด้านบนจะเห็นว่าวิธีถอดแบบง่ายๆค่ะ ภายใน3นาทีภายใน1นาทีก็ถอดออกแล้วนะคะเขาถอดกันยังไงใช้ตัวอะไรใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาดูวิธีการพันมอเตอร์ตอนนี้ช่างทองกำลังสกัดขดลวดนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคือขดลวดอะไรนี่นะคะ ขดลวดด้านในนะ เห็นไหมคะ นี่นะ นี่ช่างทองกำลังงัดออกนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพันมอเตอร์กันนะคะ ถ้าใครสนใจดูวิธีการพันมอเตอร์ก็ต้องทำใจกับเวลาของคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะจะใช้เวลาพอสมควรและแต่ท่านจะได้ความรู้เกี่ยว กับคลิปนี้ไปเต็มๆเลยนะคะ สำหรับคนที่สนใจแล้วคนไม่สนใจท่านรู้ท่านดูท่านก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ ว่าวิธีการทำงานของช่างพันมอเตอร์เขาพันกันยังไงเนาะ สำหรับ FC ช่องนี้ก็จะได้ดูแบบเต็มๆเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับช่อง Mr. Tong เลยนะคะ ที่จะพันมอเตอร์ให้ได้รับชมนะคะ ส่วนงานพันมอเตอร์ช่างทองทำมามากกว่า30กว่าปีแล้วค่ะ30 40ปี30ปีนะคะ เดี๋ยวเราเอากันช็อตชุดเก่าออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่กันช็อตชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วยนะคะว่ากันช็อตเขาใส่ยังไง นี่คือกันช็อตนะคะ หรือเรียกว่ากระดาษไมล่าสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ติดตามรับชมได้เลยถ้าใครสนใจที่จะดูนะคะ จะทำแบบให้ดูด้วยนะคะ แบบพันมอเตอร์ทำยังไงทำยากไหมนะคะ เขาทำกันแบบไหนช่างพันมอเตอร์เขาพันกันยังไง ติดตามคลิปนี้ได้เลยจ้า ใส่กันช็อตกันเลยค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เมียช่างก็ขออนุญาตทำเป็นคลิปรื้อนะคะเนาะวิธีรื้อนะคะ แล้วก็สกัดขดลวดนะคะ เพื่อจะ ใส่ กันช็อตแล้วก็ทำแบบนะ ค่ะ
การพับนะครับ
นี่คือกระดาษไมล่ากันช็อตนะคะ
แล้วเราก็รีดนะครับ ถ้ารีดถ้าสำหรับมือใหม่ให้รีดกับโต๊ะเรียบๆนะครับรีด
ให้รีดแบบนี้นะสำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาช่างทองทำงานช่างทองรีดแบบไหน แต่ถ้ารีดแบบนี้จะรีดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะท่านี้เลยจะรีดง่ายมาก
รีดแล้วก็ ยัดเข้าไปนะครับ ขนาดของการพับ มันจะมีผลต่อความสูงความต่ำนะ ถ้า ลวดสามารถสูงได้เราก็สามารถพับนี้ให้สูงได้นะ แต่ถ้าเราต้องการให้ลวดต่ำเราก็ต้องพับตัวนี้ให้ต่ำ แล้วเราก็ลงไปเลย แม่เหล็กจะมีขนาด2ขนาดนะครับตัวนี้ขนาดใหญ่ ตัวนี้ใหญ่นะ ตัวนี้ใหญ่อันหนึ่ง ไอตัว2 3นี่จะเล็ก มา4 4ก็จะใหญ่แล้ว มันจะไป step นี้นะ นี่เราจะใส่2กับ3ก่อนขนาดที่มันเล็กลง นะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้ไม่ต้องให้ขยับเยอะนะครับ ตัวนี้ถ้าทำให้ชิดได้ยิ่งดีนะครับ นี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่นะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นี่นะครับ ความใหญ่จะต่างกันประมาณนี้ ก็ต้องให้โค้งนะครับ เวลายัดก็ต้องให้โค้งแบบนี้นะ ต้องโค้งนะถ้าของใครแหลมเนี่ยต้องรีดให้ได้นะครับ
เคล็ดลับที่มันจะโค้งได้เพราะอะไรคะ
ก็อยู่ที่การรีดนี่แหละครับวางแล้วก็รีด รีดไปแล้วก็รีดกลับก็ได้นะครับถ้าคนที่ยัง ทำให้โค้งไม่ได้นะ พยายามรีดนะ สำหรับแบบใหญ่มันจะเว้นยังไงนะเดี๋ยวผมใส่แบบใหญ่ให้ดูหมดเลยก็ได้ ดูถนัดขวา เลยถนัดซ้าย นะครับแล้วก็พับ พอพับได้แล้วก็หักลงมาหักลงมาแล้วเราก็รีด รีดไปรีดกลับตัวนี้เราก็พับลงมาแล้วก็รีด ร่องใหญ่8ร่องนะครับ ส่วนร่องเล็กก็16ร่อง เป็น oil free นะครับแม่เหล็ก6เซนนะครับความสูง วัดความสูงเนี่ย6เซน standard เลยเป็นเบอร์22ครึ่ง ลวด65มิล นะครับจะให้โค้งแบบนี้เห็นไหมครับ นี้จะโค้งแบบนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะ เราก็
เห็นไหมคะ มันจะโค้งเข้ากับสล็อตแม่เหล็กเลยนะ
ตอนนี้ที่มันไม่ได้เมื่อกี้นี่นะที่มันแหลมๆนะ
เห็นไหมคะ มันรีดไม่ได้เนาะตัวนี้
เราก็มารีดใหม่
รีดใหม่ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ กันช็อตเนาะ ค่ะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัดไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นการ ทำแบบขดลวดนะคะ แล้วก็ พันมอเตอร์ให้ดูเลยเนาะขออนุญาตตัดไว้เท่านี้นะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะ แต่เดี๋ยวจะถ่ายรอบแล้วก็เบอร์ลวดให้ดูนะสำหรับมอเตอร์ปั๊มลม oil free ตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตามไปคลิปต่อไปนะคะเนาะคลิปต่อกันนี่เลย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับ คลิปต่อๆไปเนาะสำหรับใครอยากรู้วิธีการพันก็ ติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มพันเลยนะคะ